วันนี้นะคะเรามาเรียนแกรมม่ากัน ภาษาอังกฤษง่ายๆ ใช้ได้จริง วันนี้นะคะ เราจะพามาเรียนแกรมม่าภาษาอังกฤษกันนะคะ หรือว่าหลักไวยากรณ์ทางภาษาอังกฤษ วันนี้เราจะมาในหัวข้อ Parts of Speech Parts of Speech ก็คือประเภทของคำต่างๆ ในภาษาอังกฤษนะคะ ก็จะประกอบไปด้วย 8 ชนิดดังนี้นะคะ ชนิดแรกก็คือ noun noun ก็คือคำนามนะคะ คำนามจะทำหน้าที่ในการใช้เรียกคนสัตว์สิ่งของสถานที่ต่างๆนะคะ ประเภทที่ 2 pronoun pronoun หรือว่าคำสรรพนาม คำสรรพนามก็จะทำหน้าที่ใช้แทน คนสัตว์สิ่งของอีกทีหนึ่งนะคะ ก็คือใช้แทนคำนามนั่นเอง ประเภทต่อไป verb verb หรือคำกริยานะคะ คำกริยาทำหน้าที่ในการใช้บอกการกระทำต่างๆ ประเภทต่อไป adverb adverb ก็คือคำกริยาวิเศษ คำกริยาวิเศษทำหน้าที่ในการขยายคำกริยานั่นเองนะคะ คำต่อไปก็คือ adjective adjective คำคุณศัพท์ คำคุณศัพท์จะทำหน้าที่ในการขยายคำนามค่ะ ประเภทที่ 6 preposition preposition ก็คือคำบุพบท คำบุพบทนี้ก็จะมีหน้าที่ในการใช้บอกตำแหน่งหรือว่าที่อยู่ของสิ่งต่างๆนะคะ คำต่อไป conjunction conjunction ก็คือคำสันธาน คำสันธานทำหน้าที่ในการเชื่อมคำหรือว่าเชื่อมประโยคนะคะ และประเภทสุดท้ายนะคะ ประเภทที่ 8 คือคำ interjection interjection ก็คือคำอุทานนั่นเองนะคะ ต่อไปเราจะมาดูกันทีละประเภทนะคะ มาทำความรู้จัก ประเภทแรกก็คือ noun หรือคำนาม คำนามก็คือคำที่ใช้เรียกคน สัตว์ สิ่งของ และสถานที่นะคะ เช่น boy เราจะใช้คำว่า boy ในการเรียกเด็กผู้ชาย เด็กผู้หญิงเราก็จะใช้คำว่า girl girl ต่อไปคนที่ทำอาชีพเป็นครู เราก็จะใช้คำว่า teacher teacher แปลว่าครูนะคะ ต่อไป home home อันนี้ก็จะเป็นคำนามที่ใช้เรียกอะไรคะ ใช้เรียกสถานที่นะคะ ก็คือบ้านนั่นเอง บ้านเราก็ใช้คำว่า home school school คำนามที่ใช้เรียกสถานที่ที่แปลว่าโรงเรียน market market อันนี้ก็เป็นคำนามที่ใช้เรียกสถานที่ที่เราเรียกว่าตลาดใช่ไหมคะ market แปลว่าตลาด ต่อไป cat ตัวนี้ก็จะเป็นคำนามที่ใช้เรียกสัตว์นะคะ cat แมว car รถยนต์ คำว่า car ก็คือคำนามที่ใช้เรียกสิ่งของนั่นเอง ก็คือรถยนต์นะคะ และ book book ก็เป็นสิ่งของนะคะ ใช้เรียกหนังสือเป็นต้นค่ะ ต่อไป prepos ขออภัยนะคะ pronoun pronoun ก็คือคำสรรพนาม คำสรรพนามใช้แทน ใช้แทนคำนามต่างๆ คำนามใช้เรียก ส่วนคำสรรพนามใช้แทนนะคะ ใช้แทนยังไง เช่น I แปลว่าฉัน สมมติว่าเราชื่ออะไร เราจะไม่ได้แทนตัวเองด้วยชื่อของเรา แต่เราใช้คำว่าฉัน หรือว่าคำว่า I ในการแทนตัวเองนะคะ you คุณ ก็คือใช้แทนคนที่เราพูดด้วย แทนที่เราจะเรียกชื่อเขา เราก็ใช้คำว่าคุณแทนนะคะ we แปลว่าพวกเรา he เขา ใช้กับเขาที่เรากล่าวถึงที่เป็นผู้ชาย she แปลว่าหล่อนหรือว่าเขาที่เรากล่าวถึงแต่เป็นผู้หญิงนะคะ she it it แปลว่ามัน อาจจะใช้แทนสัตว์ หรือว่าสิ่งของก็ได้นะคะ it me ตัวนี้ก็แปลว่าฉันเหมือนกัน แต่ว่าใช้ในการแทนฉันที่ถูกกระทำก็คือกรรม พูดง่ายๆก็คือกรรมของ I นะคะ I แปลว่าฉันเหมือนกัน แต่ I จะเป็นคนกระทำ ส่วน me จะเป็นผู้ถูกกระทำ เดี๋ยวเราจะได้เรียนต่อไปนะคะ us ก็แปลว่าพวกเรา แต่ว่าเป็นกรรม กรรมของพวกเรานะคะ ไม่ได้ทำหน้าที่เป็นประธานเวลาอยู่ในประโยค เดี๋ยวจะได้เรียนต่อไปค่ะ her her ก็เป็นกรรมของ she นะคะ เวลาใช้แทนคนที่เรากล่าวถึงที่เป็นผู้หญิงที่ถูกกระทำ เราจะไม่ใช้ she แต่เราจะใช้ her them พวกเขา My ของฉัน แทนที่เราจะบอกว่าของจุดๆๆที่เป็นชื่อนะคะ เช่นของแดงของดำ แต่เราจะใช้ว่าของเขาเป็นต้นนะคะ แทนชื่อแดงหรือว่าชื่อดำนั่นเองประมาณนี้นะคะ Your ของคุณ คำเหล่านี้นะคะเราเรียกว่า pronoun หรือว่าคำสรรพนาม ซึ่งใช้แทนคำนามต่างๆ นั่นเอง คำต่อไปค่ะ verb หรือว่าคำกริยานั่นเอง คำกริยาก็คือคำที่ใช้แทนการกระทำต่างๆ การกระทำแต่ละการกระทำก็จะมีชื่อเรียกต่างๆกันออกไป เช่น run run แปลว่าวิ่ง ใช่ไหมคะ วิ่ง วิ่ง Walk เดิน เวลาเดิน คำว่าเดินก็คือใช้คำว่า walk talk talk พูด eat กิน drink ดื่ม drive ขับรถ cook ทำอาหาร think คิด is เป็นอยู่คือคำเหล่านี้นะคะ เป็นคำกริยาที่ใช้แทนการกระทำต่างๆ คำประเภทต่อไปนะคะก็จะเป็น adverb adverb หรือว่าคำกริยาวิเศษณ์นะคะ ก็คือคำที่ใช้ขยายคำกริยาเพื่อบอกลักษณะการกระทำต่างๆ บอกยังไง ตัวอย่างเช่น quickly อย่างรวดเร็ว เช่นคำว่า run run เป็นคำกริยา วิ่ง วิ่งยังไง วิ่งช้าหรือวิ่งเร็ว ก็คือใช้คำเหล่านี้คำ adverb พวกนี้นะคะ ไปขยายอีกทีหนึ่งประมาณนี้ quickly แปลว่าอย่างรวดเร็ว อย่างเร็ว easily อย่างง่ายดาย happily อย่างมีความสุข slowly อย่างช้าๆ gently อย่างอ่อนโยน carefully sorry ขออภัยนะ peacefully อย่างสงบสุข generally อย่างเป็นธรรมชาติ หรือโดยทั่วๆไป hopefully อย่างมีความหวัง immediately ทันที ในทันทีทันใดคำพวกนี้นะคะ จะเป็นคำที่ใช้ขยายคำกริยา สังเกตง่ายๆนะคะคำ adverb มักจะมี ly แล้วเวลาแปลเป็นภาษาไทยเนี่ย ก็จะมีคำว่าอย่างจุดๆๆเช่น อย่างรวดเร็ว quickly อย่างง่ายดาย easily อย่างมีความสุข happily อย่างสงบสุข peacefully เป็นต้นนะคะ คำประเภทต่อไป adjective adjective ก็คือคำคุณศัพท์ คำคุณศัพท์ทำหน้าที่ในการขยายคำนามเพื่อบอกลักษณะต่างๆของคำนามนั้นๆ เช่น beautiful beautiful แปลว่าสวย อาจจะเอาไปใช้ขยายคำนามที่เป็นผู้หญิง บอกว่าผู้หญิงสวย ก็ใช้คำว่า beautiful she is beautiful เป็นต้นนะคะ happy มีความสุข strong แข็งแรง บอกลักษณะคำนามนั้นๆว่าเป็นคนแข็งแรงหรือเป็นสิ่งของที่มันแข็งแรงประมาณนี้นะคะ big ใหญ่ บอกว่าคำนามนั้นมีลักษณะใหญ่เป็นต้นนะคะ tall สูง small เล็ก good ดี bad ไม่ดีหรือเลวนะคะ sad เศร้า อันนี้เป็นตัวอย่างของคำ adjective หรือว่าคำคุณศัพท์นะคะ ใช้บอกลักษณะ ใช้ขยายเพื่อเพิ่มเติมรายละเอียดของคำนามต่างๆ ต่อไปจะเป็น preposition preposition หรือว่าคำบุพบท ก็คือคำที่ใช้บอกตำแหน่ง บอกทิศทาง หรือใช้เชื่อมระหว่างคำกริยา คำนาม คำสรรพนามนะคะ ตัวอย่างเช่น in บอกตำแหน่งนะคะว่าอยู่ข้างใน อยู่ใน in แปลว่าในนะคะ on ข้างบน under ข้างล่าง at ที่ between อยู่ระหว่าง in front of ข้างหน้า behind ข้างหลัง next to ถัดจาก อยู่ถัดจาก อยู่ถัดไป above อยู่เหนือนะคะ พวกนี้ก็คือใช้บอกตำแหน่ง โอเค ต่อไป จะเป็น conjunction conjunction หรือว่าคำสันธานนะคะ คำสันธานทำหน้าที่ใช้เชื่อมคำ เชื่อมวลี หรือเชื่อมประโยคย่อยๆเข้าด้วยกัน เพื่อให้สละสลวยอ่านแล้วเข้าใจง่าย ซึ่งคำสันธานหรือว่า conjunction แต่ละคำ เวลาเชื่อมไปแล้วอาจจะทำให้ประโยคมีความหมายคล้อยตาม หรืออาจจะมีความหมายขัดแย้งกันก็ได้ เช่น for สำหรับ and และ nor ไม่ ไม่มีเลย ไม่มีใครเลย ไม่มีอะไรเลย but แต่ or หรือ yet ยัง พวกนี้นะคะ so ดังนั้นคำเหล่านี้เป็น conjunction ใช้ทำหน้าที่เชื่อมนะคะ ถ้าเราจะจำคำเหล่านี้ง่ายๆ เราอาจจะจำคำว่า fanboys ก็คือเอาตัวอักษรข้างหน้าของแต่ละคำเนี่ย เอามารวม เช่น for ก็คืออะไรคะ F and ก็คือ A nor ก็คือ N but ก็คือ B or ก็คือ O yet ก็คือ Y ส่วน S ก็คืออะไรคะ so มาจาก so เราก็จำง่ายๆเป็น fanboys fanboys ก็คือ for and nor but or yet so พวกนี้จะเป็น conjunction ทำหน้าที่เชื่อมคำหรือเชื่อมวลีหรือเชื่อมประโยคเข้าด้วยกันนั่นเอง และคำสุดท้ายค่ะ interjection interjection ก็คือคำอุทาน อุทานยังไง อาจจะดีใจหรือตกใจหรือเสียใจแล้วก็จะมีคำอุทานออกมา เช่นคำ interjection นะคะคำที่ใช้แสดงอารมณ์และความรู้สึก ซึ่งบางคำอาจจะมีความหมายหรือไม่มีความหมายก็ได้ เช่น oh อ่ะ interjection หรือคำอุทานนะคะ ส่วนมากจะมีเครื่องหมายอัศเจรีย์ตรงนี้นะคะหรือว่าเครื่องหมายตกใจ exclamation mark oh wow oops ah ah oh ouch ew hmm พวกนี้นะคะจะเป็น interjection หรือว่าคำอุทานนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ เราก็จะจบเพียงเท่านี้นะคะ ก็จะเป็นการทำความรู้จักกับชนิดของคำในภาษาอังกฤษทั้ง 8 ชนิดก่อน แล้วคลิปต่อๆไปเราก็จะมาเจาะลึกเข้าไปนะคะว่าคำแต่ละประเภทเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ไว้เจอกันนะคะ